รวมภาพ 8 ดาราสาวในชุดนางนพมาศใครสวยที่สุด เริ่มด้วยสาวเบลล่ารานี ที่แต่งชุดไทยเป็นนางนพมาศในวันลอยกระทง เธอสวยสง่างามและสดใสมากจริงๆ สมกับเป็นสาวงามในดวงใจของพี่เวียสุดหล่อนะคะ สาวนุ่นวรนุชสาวหวานกุลสตรีไทยเต็มร้อย ผู้ร่ำรวยและอ่อนช้อยในงานลอยกระทง สง่างามและยังรำสวยอีกด้วย สาวนาวทิสานาถนอกจากจะสวยงามชวนตะลึงแล้ว ยังรำสวยด้วยท่วงท่ากิริยาอ่อนน้อม ตามแบบฉบับสาวไทย สาวหญิงรัฐา สวยแซ่บในชุดไทยสุดปราณีต มองแล้วงามดั่งนางในวรรณคดีจริงๆ สาวเกรซกาญจน์เกล้า แปลงโฉมเป็นนางนพมาศที่สวยแบบเรียบง่าย แต่ขาวใสเปล่งประกายออร่ามาก สาวเมปธิดา คุณแม่คนสวยที่แต่งตัวเป็นนางนพมาศดูเปล่งปลั่งสวยสง่ามากค่ะ สาวเอ๋พรทิพย์ ตำแหน่งคุณแม่ลูกสอง แต่สวยวันสวยคืนโดยเฉพาะในชุดไทย สาวใหม่ดาวิกา สวยสง่าในชุดไทย ยังกระหลุดออกมาจากนางในวรรณคดีเลยทีเดียว สวยๆกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ คนไหนสวยสุด เม้นบอกพี่ใหม่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่อง Hello Hello ด้วยนะคะ กดเลย